สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ครับ วันนี้อยู่กับผมไอ้สแตมนะครับ วันนี้ผมพามาชมน้องสล็อตนะครับ ตัวนี้ผมได้มาใหม่นะครับ กินข้าวลายขนาดนะครับพุ่งจนสวดนะครับ <laughs> เพิ่นมาใหม่ โอ้ย กินข้าวหลายเลยนะ สล็อต แต่กินข้าวอิ่มพวกข้าวยังติดปากอยู่ <laughs> พุ่งสวดจนพูน เพิ่นอยากอยู่น้ำข้นดอกเพิ่นน่ะ อยากให้แต่คนอุ้ม อุ้มอุ้มบ่ฮะ ให้อุ้มบ่ อุ้ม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 อ้ายพุงเพิ่นสวดเลย กินลายโพดเลย ก่อนท้องจนบี <laughs> ไอ้มึงดู ท้องใหญ่สำไรโอ้ยท้องสิแตกแล้ว โอ้โห โอ้ท้องเพิ่นก็ได้ กินลายแท้ๆอยากยอกแล้วอยากเลียแล้ว หลายโพดเลย อ่าไปสู้ซกท้องแตกตายแล้วจังหน่อยนี่ อยู่กับผมได้อัน สี่สองอาทิตย์แล้วเนาะครับตัวนี้ กำลังสี่สองอาทิตย์ ตั้งชื่อว่าสล็อตเนาะครับโอ้ยสล็อตสล็อต เพิ่นอยากเพิ่นอยากให้อุ้มเพิ่นมักให้อุ้ม อุ้มมามาสิอุ้มเนี่ยโอ้ยสล็อตโอ้ย อยากให้แต่คนอุ้ม อุ้มเพิ่นละใครเนี่ย เออให้น่าไรบัดนี้ เออ คักบ่ อืม คนอุ้มละใครเนี่ยบ่ คักหลายคน กัดแล้วโยกแล้วบัดนี้คน อ่า ฮะ น่าไรโอ้ย กินหลายหลายอ้วนหลายโอ้ย งานท้องแตกกับปานนั่นเออ อ่ะลงลง ตัวนี้น้อยดอกเพิ่นก็ได้ พุ่งสวดจนพูน มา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  ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว ตาม กำลังตาม กำลัง กำลังเรียนครับ ช่วงนี้กำลังเรียนครับ <laughs> ตามตามกันละดูตามตามตาม เนาะหมดใต้รถแล้วบัด ตาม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  ตาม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  อืมเมื่อยแล้ว กินหลายหลายแล้วใครจะอุ้มเฮ้ยเออเออ มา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  ตามตามตามแหมเมื่อยแล้วเบิ่งหน้าแล้ว <laughs> <laughs> อ๋อฮะ อ๋อฮะเครียดแล้วบัด เครียดแล้วเครียดแล้ว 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 <laughs> โวยวายแล้ว <laughs> สล็อตน้อย เพื่อนน่ะบ่ค่อยมีหมูมันมีอยู่ตัวเดียว ตัวเดียวเลย ปีโป้กับโบเล่นน้ำปีโป้นี่ข้างใส่อย่างเดียว จากปีโป้ไปใส่ เนาะ เอาคลิปนี้กับสิพ่อสุดเนาะครับเนาะพามาเบิ่งสล็อตเนาะครับมื้อนี้ <laughs> ขอให้พี่น้องกันอยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับเออครับ ร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ